The people, everywhere you look is smiles and a handout, trying to help, do something, help in any way they can possibly, and always, willing to a hand out for food, which I really wasn't expecting, and it's been a really, really good experience.
ทุกย่างก้าวในพื้นที่ที่แดเนียล เคอร์เทน และเพื่อนนักเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริการวม 11 คน ได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่พวกเขาได้รับจากการมาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ซึ่งทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้น ย่อมหมายถึงมิตรภาพ ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทย และกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ที่สม่ำเสมอ และแน่นแฟ้นขึ้นเป็นลำดับมากว่า 180 ปี
I love hanging out with all the kids. We will go to a lot of schools and try to teach English as best as we can. And then we just get to hang out and play with the kids, and it's a really good time, and I know they have a lot of fun. We have a lot of fun doing it.
เมื่อกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้มอบหมายสำนักงานพัฒนาภาค 3 โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 นำคณะนักเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริกา เข้าดูงานและร่วมกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจของหน่วยในหลายพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น และการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ทั้งในพื้นที่อำเภอชัยปราการ เชียงดาว และอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ การฟื้นฟูสภาพพื้นที่ป่าต้นน้ำ ในพื้นที่ตำบลโหลงขอด อำเภอพร้าว รวมถึงการทำกิจกรรมบวชป่า ปลูกป่า และสร้างฝายชะลอน้ำ ร่วมกับชุมชน ในพื้นที่ต้นน้ำ ที่บ้านสันฮกฟ้า ตำบลสันทราย อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
The most impressive, I think, was going out to the villages and building the dams. Really got to see their work ethic, which it was incredible. Everybody was really helping out to get the job done. I was really impressed by how well they were working, <laughs> and how they made us kind of, it felt like we couldn't do enough for them.
กิจกรรมการบวชป่า ปลูกป่า ปล่อยพันธุ์ปลา พัฒนาชุมชน ณ วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์ หรือวัดน้อยวังสแกง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน พลเรือเอกอมรเทพ ณ บางช้าง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ประธานในพิธี ได้ร่วมให้การต้อนรับ และปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ของนักเรียนนายร้อยสหรัฐ ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และหัวหน้าส่วนราชการมากมายในพิธี
สำหรับนักเรียนนายร้อยนะครับวัตถุประสงค์ที่เข้ามา ที่ทางกองทัพบกสหรัฐส่งเข้ามาก็คือเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย นะครับนี่คือวัตถุประสงค์หลักประโยชน์ที่เราจะได้ก็คือในเรื่องของการแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเช่นกันแล้วก็การแลกเปลี่ยนภาษานะครับโดยมีกิจกรรมหลักอันหนึ่งก็คือ ทางคณะนะครับจะเข้าไป สอนภาษาอังกฤษนะครับพบปะพูดคุยสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆครับทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางนักเรียนคณะนักเรียนที่เข้ามาก็ร่วมกิจกรรมกันหลากหลายกิจกรรมนะครับทุกคนมีความพึงพอใจนะครับจากผมสอบถามนะครับมีความพึงพอใจที่ได้ เข้ามา ร่วมกิจกรรมร่วมมาฝึกในครั้งนี้ครับ
ตามโครงการดังกล่าว นักเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริกา จะเลือกที่จะเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ ได้หลายประเทศทั่วโลก และพวกเขาเลือกมาประเทศไทย แอนดี้ เทลเฟล เป็นผู้หนึ่งที่เคยได้ยินชื่อเสียงของประเทศไทยดี และนั่นทำให้เธอเลือกมาที่นี่
Once we got off the plane and started meeting the people, everyone was just so kind and generous and offering smiles, and it was just really heartwarming and brought a lot of joy. So I've been just so impressed with the Thai people and their generosity. It's very humbling.
แอนดี้และคณะได้ศึกษาดูงานในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 และได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและภาษาจากการร่วมกิจกรรมกับครูและนักเรียนของโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย
I knew it was going to be kind of jungly and kind of hot, but I didn't expect it to be as stunning as it was, and it's just been an absolute blessing to be here. Before I came here, I was kind of nervous. I didn't know how to be able to adapt to the culture and the people, but being here, everyone works together. You can use hand motions to figure out what people are trying to say, and again, the people are so generous that it doesn't really make a difference that there's a culture barrier. You can still pretty much get your point across, and again, they're just so kind, so.
กิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ที่นักเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริกาได้ทำร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 ชุมชน ส่วนราชการ และภาคเอกชนในพื้นที่ ทำให้นักเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริกากลุ่มนี้ได้ตระหนักและเข้าใจในภารกิจของกองทัพไทย ที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าช่วยเหลือประชาชนด้วยการปฏิบัติการงานพัฒนาของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อนำทางในการรักษาความมั่นคงของประเทศ แทนที่การปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่ให้ลดน้อยลงที่สุด ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาชาติไทยให้ก้าวหน้าและนำพาความผาสุกแก่ประชาชนได้อย่างยั่งยืน
The purpose of the program is to train the cadets a little bit more about immersing them in the culture and exposing them to cultural nuances of Thailand as well as the language. This expands the cadets' ability to work in foreign lands, and it also expands their own horizons and enriches their own culture. I think some of the things that the cadets have appreciated as we've discussed this is just the open-heartedness of the Thai people.